สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูใบไม้ ใบไม้แปลงยูโรนะ ใส่ท้ายยูโรได้สวยมาก ผมเห็นแล้วต้องมาขออนุญาตเจ้าของรถถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายเฉพาะภายนอกนะ เพราะว่า เพราะว่าภายในภายในของเฮียเนี่ยแกติดลูกค้านะครับ นี่ หน้าอีสุ หน้าอีสุ ท้ายจะเป็นยูโร เขาเรียกยูโรไหมอ่ะ มันตัด มันตัด มันตัดตรงนั้นนะครับ โค้งลงมา เดิมเนี่ยเป็นใบไม้นะ แล้วก็มีหูได้สวยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารถอยู่ที่เขตไหน ฝั่งนี้มันดูมุมมืดหน่อย ทัศนี ใช่ไหมอ่ะผมอ่านถูกนะ ทัศนีทราเวล เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ โทรติดต่อได้เบอร์นี้เลย ไม่รู้ว่ารถอยู่เขตไหน ใส่ฝาลอกครอบ scania ละ สวยเลยครับ แล้วถ่ายแต่ภายนอก ช่วงล่าง แต่เป็นสิบน็อตแล้วนะ ผมไม่มั่นใจว่าเป็น scania หรือว่าอีซูหรือว่าเป็นฮีโน่นะครับเขาตัดท้ายลงมาแล้วก็โค้งจากมุมนู้นอะลงมารับตรงนี้พอดี คือปกติมันจะเป็นใบไม้โค้งไปอย่างนี้เนาะ เป็นใบไม้ อันนี้โค้งมารับอุ้ยสวยอะสวยสวยสวยนะ อ่า น่าจะเป็นช่วงล่างฮีโน่สิบน็อตนะครับ จะเป็นช่วงล่างฮีโน่สิบน็อตละ สวยสวยสวยทำในบอกออกมาได้ลงตัวนะครับ เป็นใบไม้สำหรับใครมีรถใบไม้แล้วจะไปแปลง อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ ใครจะไปแปลงเป็นซูเปอร์เอสเป็นอะไรก็ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่จะแปลงเป็นแบบไม่อยากแปลงเยอะอยากแปลงแค่ท้ายอย่างเงี้ย ด้านหน้าก็ตรงนี้ไม่มีกระจกแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดออกแล้วเป็นเป็นแบบปิดทึบไปเลยนะ ปิดทึบไปเลยนะครับ ประหยัดดี <laughs> ประหยัดดี เครื่องน่าจะเป็นอีซูอีซูแต่ว่าเคกเหมือนหนึ่งหนึ่งสามเคกเหมือนหนึ่งหนึ่งสามเลย อ๋อ เครื่องยกสูงด้วย อาอีซูผมว่าน่าจะใช่อีซูคิดว่าคิดว่าเดานะ เพราะว่าไม่เห็นฟังแค่เสียงเครื่อง ว่าเสียงเคกเนี่ยเหมือนหนึ่งหนึ่งสามเลย ทัศนีทราเวลนะรถอยู่เขตไหนไม่รู้ป้ายกรุงเทพพอดีว่ามาเจอกันอยู่อ่าวัด วัดหลวงพ่อปากแดงนครนายก ผมพาลูกค้ามาเที่ยวก็เจอแล้วเอ้ย สวยอ่ะสวยสวย สวยสวยสวยสำหรับว่าอยู่เป็นใบไม้แล้วมาตัดท้ายตรงเนี้ยยูโรลงอ่ะ แล้วไปรับลงข้างล่างอ่ะเออ เออมันก็สวยนะดูแล้วมันก็ได้อ่ะเออมองไปมองมามันก็เหมือนยูโรยูโรหกยูโรเจ็ดไหม อ่าเหมือนยูโรหกยูโรเจ็ด สวยนะ นะครับสีก็ยังใหม่แสดงว่าเพิ่งทำมาใหม่นะผมว่านะ สวยสวย ทำถ่ายได้ลงตัวดี นะครับ ถ่ายได้ลงตัวสวยมาก มีตัวการ์ตูนด้วยใส่หน้ากากแมวด้วยนะครับ ใส่หน้ากากแมว นะครับมีหูหูก็รับสวยนะหูก็รับสวย สวยมากสวยมาก ผมขออนุญาตเจ้าของรถแล้วแหละสวยจริงๆ สวยจนห้ามใจไม่ได้นะครับ สวยสวย อ่าพอดีพี่เขาให้อนุญาตให้ถ่าย ห้องคนขับได้นะ ก็ทำมาใหม่ นะครับอันนี้ทำมาใหม่เลย นะ ภายในห้องคนขับ นะครับ โอ้ยอย่างสวยอะ ทำมาใหม่นะปุ่มกดฟงกดไฟ แอร์เย็นแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนข้างบน mirror จัดเต็ม นะเครื่องเสียงใหม่หมด นะ ใหม่หมดเลย ทำใหม่หมด ข้างบนก็คงใหม่หมดนะครับแต่ผมไม่กล้าไปถ่ายเพราะติดลูกค้าก็จะประมาณนี้ ห้องนี้ก็จะเดินทะลุออกกันได้ เดี๋ยวไว้มีโอกาสดีๆนะครับ โอกาสดีๆ โอเคเดี๋ยวคันนี้ก็เป็นเป็นการรีวิวภายนอกแล้วกัน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าเพราะว่ามีผู้โดยสารอยู่ผมก็เกรงใจนะครับเกรงใจเอาแค่ภายนอกพอ สวย อ่าโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปแล้ว